Pop it like I really should. I'm up on your mind, feeling pretty good. Don't stop it, bitch you in my way.
ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็วันนี้มาเจอกับปั้นชาอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะปั้นชาต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าเป็นลุคที่ไกลตัวมากๆเลยนะคะ ก็คือลุคนี้นะคะเป็นลุคนักเรียนเกาหลีนั่นเองนะคะ ซึ่งปั้นชาได้แรงบันดาลใจมาจากพวกวัยรุ่นนะคะที่เกาหลีนะคะ คือเป็นแบบว่าวัยแบบเรียนวัยใสๆอยู่นะคะ แล้วก็บวกกับช่วงที่กำลังจะเปิดเทอมของน้องๆด้วยนะคะ ก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะ เพราะว่าถ้าจะทำเป็นแบบว่าลุคนักเรียนปกติมาใส่ชุดนักเรียนมันก็เอ่อห่างไกลตัวไปนิดนึงนะคะ ก็เลยหาแบบเป็นแฟชั่นของแนวเกาหลีคิดว่าน้องๆคงจะชอบกันและอีกอย่างหนึ่งแต่งง่ายนะคะ แล้วก็ใสๆด้วยนะคะ ก็จะเห็นว่ามันไม่ไม่ได้อะไรมากมายขนาดนั้นนะคะสำหรับใครที่แบบว่าอยากแต่งหน้าเป็นพิเศษหรือว่าอยากใช้เป็น everyday look หรือว่าคือประเทศไทยนะคะ ก็ปรับให้มันอ่อนกว่านี้นิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าจะแต่งไปเรียนแบบนี้ก็จะกระไรอยู่นะ แต่ว่าปั้นชานี้แต่งแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งก็คิดว่าน้องๆนะคะคงชอบกันนะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็แต่งไม่ยากเลยแต่งไงไปดูกันเลยจ้า
ขั้นตอนแรกนะคะ ปั้นชาจะลงเป็น iwink นะคะ ตัวนี้นะคะ Gluta Sunscreen นะคะ ตัวนี้ เอส พี เอฟ ห้าสิบ นะคะ ป้องกันแดดนะ จะบอกว่าตัวนี้คือเป็นของ iwink นะคะ ซึ่งเพื่อนๆน่าจะรู้อยู่แล้วว่าปั้นชาปลาบปลื้มกับตัวเอ่อน้ำนมที่ล้างหน้ามากๆเลยนะคะ ซึ่งปั้นชาก็เลยไปหาซื้อมาเป็นเอ่อแป้งโฟมตัวนี้นะคะ ซึ่งเขาดังมากๆเลยนะคะของ iwink นะ แล้วก็ได้มาลองใช้ดูชอบมากๆเลยนะคะ ปั้นชาก็เลยมาใช้ให้เพื่อนดู เพราะปั้นชาคิดว่ามันเหมาะมากเลยนะคะสำหรับลุคใสๆแบบนี้นะคะ สามารถทาไปเรียนได้นะคะ อีกอย่างนึงนะคะ เราสามารถลงแทนคอนซีลเลอร์ได้นะคะ เพียงแค่วนๆตรงมือนิดหน่อยนะคะ ให้มันมีความอุ่นเนาะ แล้วก็ลงใต้ตาเลยเห็นไหมว่ามันหายดำคล้ำมากเลยนะคะ ตัวนี้ไม่เป็นคราบระหว่างวันด้วยนะ คือปั้นชาใช้แล้วชอบมากๆเลย ต่อไปนะคะ ปั้นชาก็จะลงเป็นครีมบัตรเลยนะคะ เพราะว่าตัวที่ปั้นชาลงนะคะ เป็นกูต้าซันสกินเนี่ย มันไม่ต้องใช้แป้งอะไรแล้วนะ อย่างที่บอกนะคะ ว่าเป็นแป้งโฟมนะคะ คือตัวเดียวเอาอยู่เลยนะคะ ชอบมากๆนะคะ ฟินมากๆ เห็นไหมว่าสภาพผิวหน้าแบบโอเคมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ปั้นชาก็จะเขียนคิ้วนะคะ จะเขียนแค่โครงคิ้วเฉยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวมาปัดคิ้วเอานะคะ นี่นะคะ ก็คิ้วตรงแบบสาวเกาหลีนั่นเองนะจ๊ะ เราไม่ต้องเน้นมากเนาะสำหรับคิ้วนะคะ นี่นะคะ ปั้นชาใช้มัสคาร่าสีดำนะคะ เนื่องจากแบบว่าเราไปเรียนนะ เราก็แบบไม่อยากให้มันดูแบบว่าเออเป็นสีทองหรือเป็นสีอะไรนะคะ ดูสีที่สุภาพนิดนึงนะคะ ก็ใช้เป็นมัสคาร่านะคะ ที่เราปัดขนตาเนี่ยแหละในการปัดคิ้วนั่นเองนะคะ ต่อไปเราจะมาสร้าง dolly eye กันนะคะ เพราะว่าสาวเกาหลีนะคะ dolly eye ชัดมากๆเลยนะ ปั้นชาก็จะลงไปนะคะ ตรงถุงใต้ตาของเรานั่นเองนะคะ ให้มันเด่นชัดขึ้น ดูหน้าเด็กขึ้นด้วยจ้า
You so much, oh
แล้วก็ลงตรงแสงที่ตกกระทบหน้าเราเลยนะคะ ต่อไปเวลาขนตากันนะคะ ลุคนี้นะคะจะไม่ติดขนตาปลอมเด็ดขาด เพราะว่าเราไปเรียนเราคงไม่มานั่งตัดติดขนตาปลอมแน่นอนนะคะ เราก็แค่เหมือนดัดขนตาให้พอแบบงอนๆนะคะ แล้วก็ปัดขนตาเล็กน้อยนะคะ ให้ดูแบบว่าตาเปิดกว้างนั่นเองนะ ส่วนอายไลเนอร์เนี่ยปั้นชาไม่กรีดเลยนะคะ เพราะว่าอยากให้ลุคดูใสมากๆเลยนะคะ เราคงไม่กรีดอายไลเนอร์ไปโรงเรียนกันหรอกเนาะ ต่อไปนะคะก็จะมาลงปากเลยค่ะ ปั้นชาใช้ตัวที่ปัดแก้มเมื่อกี้นี้นะคะ ลงปากเลยเพราะว่าจะได้ประหยัดนะคะ นี่นะคะก็เราก็หาของที่แบบเออใช้ได้นะ แล้วก็ประหยัดด้วยใช้ของแค่ไม่กี่ชิ้นหน้าก็เป๊ะแล้วอะนี่นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมเอ่ยสำหรับลุคใสๆไปเรียนแบบนี้เนี่ยนะคะ จะบอกเลยว่าใช้แค่กันแดดนะคะของ iwink เท่านั้นเองนะจ๊ะค่ะสำหรับวันนี้ปั้นชาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
On your mind, feeling pretty good. Don't stop it. Ain't you in my way? Thank you so much.